นี่ก็เป็นการเดินทางเข้าไปทำงาน ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กด Subscribe อย่าลืมครับอย่าลืม ใครเข้ามาชมช่อง YouTube ของเราก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ของเราก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ นี่เป็นการเดินทางไปทำงาน ไปเตรียมงาน เตรียมพื้นที่เตรียม หลายอย่างที่จะเข้าไปติดตั้ง คานที่มีน้ำหนักเยอะๆเรียกว่า I-girder ที่เป็นคานรับพื้นของงานสะพานนะ ยูเทิร์น อันนี้เป็นยูเทิร์น หรือที่เรา เรียกกันใน ศัพท์สายงานก็เป็น stay 190นี่ก็จะไปทำงานกัน อันนี้ก็เป็นวันเดินทางครับเดินทางอย่างเดียวช่วงนี้ก็คือจะติดตั้งคานติดอะไรก็ต้องเตรียมความพร้อมความปลอดภัยในเรื่องของ หน้างานเรื่อง safety เรื่องหลายๆเรื่อง แล้วก็ประชุมคนงานว่าจะต้องติดยังไง ลาย1ลาย2ลาย3เป็นยังไง การติดตั้งคานก็จะกำหนดว่า คานเบอร์ไหนก็จะมี number lock number เป็นโค้ดเป็นรหัส ที่ต้องยกกันว่า1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆจนครบ จากนั้นก็จะย้ายสะพาน มาที่ stay 160คำว่า stay นี้ก็มาจากหลักกิโลเมตรนะกิโลเมตรที่160กิโลเมตรที่190ประมาณนี้ ก็เขาก็ยึดกันอยู่ที่ น่าจะเป็นหัวลำโพงเป็นจุดหลักนะอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดนะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คือนับศูนย์ก็อยู่ตรงหัวลำโพง หลังจากนั้นก็ออกสายเหนือสายอีสานไปเรื่อยก็เหมือนถนนหมายเลข9ก็จะมีตั้งแต่แถวๆมันก็จุดศูนย์ กิโลเริ่มต้นก็จะเป็นทางออกระหว่างบางปะอินนะ จะหลักกิโลก็จะเริ่มหลักกิโลที่1อะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบนั้นอันนี้ก็หลักกิโลของ ก็มันก็อันเดียวกันกับเส้นทางอะนะหลักกิโลมันก็ใกล้เคียงกันนะ หลักกิโลก็จะมี180 190กิโลเมตรที่190อะไรเนี้ยเขาคุยกันเป็นหลักกิโลกัน เพราะว่ามันเป็นศัพท์ทาง พื้นที่การหาพื้นที่การ เกี่ยวกับ การกำหนดพื้นที่ คุยกันง่าย stay 190 stay 160ก็ว่ากันไป นี่ก็เรามาถึงจุด ที่ต้อง safety กันมากขึ้นแล้วก็จุด ไคลแม็กซ์ของงานก่อสร้างก็คือการยก คานที่มีน้ำหนักเยอะแยะนี่แหละมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ก่อสร้างเดอะซีรี่ย์ ก็เดินทางไปเรื่อยครับเดินทาง ส่วนอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะถ้าติดตั้งเริ่มติดตั้งวันที่9นี้ก็จะไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะไปติดตั้งที่ กิโลเมตรที่160พูดง่ายๆว่าเป็นกิโลเมตรก็แล้วกันครับเราสื่อภาษากัน ทางทีมงานเรา ก็รู้ว่าไซส์ไหนเป็นไซส์ไหน ไซส์ที่กิโลเมตร190ก็มีคนงานอยู่พอประมาณ20คน แต่ถ้าว่าเรา ทำงานไปด้วยความระมัดระวังกัน ให้มีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับชีวิตและทรัพย์สินของพนักงานเรา ถ้าหากใคร อยากร่วมงานกับเราก็เชิญได้เลยครับเชิญรับเชิญเรารับเชิญ เราพร้อมที่จะรับ แต่ถ้าเป็นพวกสตาฟพวกอะไรเนี่ย ก็คือรับยากหน่อยนะเพราะเราไม่ได้ใหญ่เราไม่ได้โตเราทำกันแบบครอบครัว เพราะว่าผมก็ดูแลเองในส่วนของ หลักวิศวกรผมก็ดูแลเอง ว่าต้องทำแบบไหนไหนถูกต้องตามหลักวิศวกรเสริมเหล็กเสริมอะไร แล้วก็ ดู ก่อสร้างตามแบบตาม shop drawing ที่ทางบริษัท โปรทีมให้มา ผมก็จะรับงานต่อจากบริษัท โปรทีมนะผมรับงานต่อจากบริษัทโปรทีมก็คือมือที่3นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นมือที่4มือที่5นี่ผมก็ขอบายนะครับไม่ทำเพราะราคามันก็จะลดลงแล้วเลี้ยงพนักงานไม่ได้เลี้ยงคนงานไม่ได้ เราไม่มีเงินเลี้ยง ก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่าย